เลน่า
เอาเหรอ
เอ้า เชี่ยมึงจะเล่น
ต้องมีควันนะเอา
เราเอาดิลองเลย
ได้งั้นไม่ต้องมีไม่ต้องมี
แคบเออ
โอ้แฝดสามตัวเหี้ย
ไอเปอร์ก็เลิกเล่นกันแล้ว
ตียังไงก็แตกไอสัตว์
แป๊บนึงนะ
สักพักไอ้เหี้ยโดนสไนเอสไนกลางสไนบี
เลสต้องเล่นเลสโพหน่อย
เอ้ยแต่ว่าเลน่ากับฟินิกมันคอมโบกันวะให้พี่บุ๊กแบบอันตีเข้าไปอะแล้วพี่ก้าเข้าไปยิงซ้ำอะ
เออดิ
เพราะพี่บุ๊กก็ตายต้องตายตอนแรกอยู่แล้วพี่บุ๊กน่าจะไม่ได้อะ
ด่านนี้เล่นได้เว้ย
คอมโบคอมจอย
เจอสไนวีต้าแน่กูไอ้เหี้ย
แต่ตั้งแต่
พี่วีต้าเจอไทย Pooh1Tap รู้จักปะ
ชิบะล่า
ผมเล่นไหนอะ
กันไหนวะเนี่ย กันเอเหรอ โหกูเบรกเอไม่ได้วะ
ไอเลสอะต้องเอเหี้ยเฮเว่น
อะไรใช่หรอ
ใช่
เออเลยต้องเอวะ
แล้วกูกันไหนเนี่ย
โอ้บีไม่ยากอีกเหี้ย
Pooh1Tap ได้หมดอะ
ฮีโร่กัน ฮีโร่กันยากสัตว์ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกันง่ายกันง่าย
ทิพหายแล้ว
ผมตายก็รับพี่เล่นเฮเว่นดีกว่าบุ๊ก
ไอ้พูดเล่นแรมใช่ไหม
แล้วแต่พี่บุ๊กขอใจอะ
ได้น้องชาย โอเคครับน้อง
เฮ้ยผมยังไม่เลือกไอเลยว่ะพี่เลียผมติดพี่มาปะเนี่ย
อย่าเพิ่งบอยอย่าเพิ่งบอยหนุ่ม
เออกูรู้
เขาไม่เอาบีเขาไม่เอาบีเขาไม่เอาบีแน่ๆเขาไม่เอาบีแน่ไม่เอาบีพ่อมึง
เฮ้ย
One enemy remaining.
เฮ้ยเพิ่งไปเติมเพิ่งไปเติม
ชาวจีน
ใครปล่อยเสียงวะ โหกูตายเฮีย
ไม่ตายไม่ตาย
ไปอยู่นะพี่ก้าอยู่นะพี่ก้าอยู่นะพี่ก้า
ถ้ากูมีดอ่ะ ไม่ได้มันเข้าไม่ได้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 
ตั้งป้อมเดี๋ยวก็ตั้งป้อม
ก้าผมช่วยแล้วผมช่วยแล้ว
แต่เด็กมีแฟดไหมหรอ
ไม่ไหวแล้วเว้ย ไม่ไหวแล้ว ไม่กลับมาสักที
เลือกลายกันอีกนะ
กูเพิ่งพูดนะเขาไม่มาบีแน่นอนผมมา5ตัวคุณช็อก
เขาไม่ได้ใช้ของเลยเหมือนกันมึง
ไม่เมื่อกี้เขานี่เมื่อกี้เขาแท็บไว้ผมนึกว่าเขาแบบปล่อยไปที่อื่น
ก็หลังเสร็จ
เขาแบบแท็บกันหลังดันไป แล้วควันไหนปะ
ไม่ควัน
เฮ้ยเอาโกนไหมกูดิใครซื้อปืนอ่ะ
โกนก็เหมือนทุกคน
ผมควันเอได้ผมควันเอผมควันเอได้ผมควันเอได้ปะ ผมควันตรงนั้น
ควันเหรอ
งั้นไม่เอาวอลถ้าเราเดินมาอย่างเงี้ย
ไม่
หรือไม่เอา
รอจังหวะสองอะ มันควันกว่า เข้าไปอยู่ในควัน
มันควันต่อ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 
เฮ้ยหัวแตก สองตัว
ไปมาก้า
เฮียลืมไปมันมีลูกซอง200สัตว์
ไม่หมดนะ
โทษปะ
เขาต่อพี่
รอฮะ
ไม่เข้าไปได้แล้วน่ะ
กลัวไม่ได้กลัวไม่ได้เข้าได้เหรอ
เอ้ยยังไม่เก็บปืนเลย
ยัง
ผมแฟดได้ไม่ได้ผมรอมาเข้าผมแฟดเลย
ผมได้ยินว่าเข้าได้
เดินมาไม่ได้หรอ
มันยังไม่เก็บปืนเลยมันยังไม่เก็บปืนเลยโอกาสที่เข้ายากมาก
เจอลบแล้วเจอลบแล้ว
กำแพงกูแตกแล้ว
มันแฟดมันแฟด B heaven B heaven
ลอง heaven เองนะ heaven เดินเยอะ
สองตัว
สองตัว
B เอาตัวนึง
โอ้ปิดทางผม
วางวีวางวีวางวี
สามตัว ลึกลึกตัวหนึ่งลึกกับ B main ลึกกับ B main อีกตัวไม่รู้
Cypher อยู่เลย
วับไปหลังเสามั้ง
สองตัว
สองตัวสองตัว
สองตัวผ่านมาแล้วตายแล้ว
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บ
พี่มีระเบิดพี่มีระเบิด
หมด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 ขวาเชี่ยทุกขวา
ไอ้บูต้องไม่ไปไอ้บูต้องไม่ไปเว้ย
ไม่กูลืมไปว่ามันมี200
กูลืมบอกมึงสูตรเนี้ย
ทำดีมากน้องชาย
เจ็บหมดเลย
เอางี้แล้วกัน
Let's keep it going.
ยาฮู
กูลืมไปว่ามี shorty ไอ้เหี้ย
ปืนมาได้
ได้น้อง
ปืนนั้นน่ะปืนนั้นนะพี่ซื้อมาเลย
ขออนุญาตเล่นออฟนะครับ
มึงมาเก็บออฟได้นะบุ๊กเพราะว่ากูจะเนี่ยเราตรงนี้มึง
ไม่ต้องเอ็มไม่ต้องควันวะไม่ดีกว่าเหี้ย
กูเล่นเก็บออฟอะ
แม่งไปได้
ถ้าพี่จะเอาอ่ะพี่บอก
ได้ได้
แต่มึงต้องให้กูเดินก่อนวะ
ได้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 
เออทุกก้าวสำคัญ
ทุกก้าวสำคัญอย่างนั้นเหรอ
ตอนนี้หน่อย
แต่ถ้ามันไม่ได้ดักกูเดียวงั้นกูจะส่งพางตลอดเลย
มา
กล้อง
หน้าเมนไม่ก็หน้าบี
ผ่านไปซ้ายแล้วผ่านไปซ้ายแล้วกูข้าม
เราไว้เราไว้เราไว้
กู
จะเก็บปืนมัน
ไซเฟอร์อยู่เอพี่แล้ว
ไปเลยโยกเลยโยกเลย
มาฟันให้เว้ย
ตัวนึงตรงทางเข้าเอ
เข้าไปได้
นะ
เข้ามาได้นะ
มันกลับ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 
เฮ้ยอยู่ในบอมตัวเดียวตัวเดียวได้ยินได้ยิน
เลส
แม็กอยู่เลส
เฮ้ยใต้ไปแล้ว
ใต้เฮเว่น
โอ้โหเจ็บ
เฮ้ยแล้วมีกู
Last player standing.
ตำแหน่งอยู่พี่ผมไม่ได้ล็อกมันมีควัน
ใช่ใช่ใช่ไม่เป็นไรทำได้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 
จะเจ็บหมดเลยนะ
แรมหนึ่งครับพี่บุ๊กใต้เฮเว่นแล้วก็ซ้าย
ขวาเข้าขวานปะ
นี่มึงต้องบอกกูว่ะว่ามึงไม่
ไม่ทัน
ไปกลาง
เดินมาปะ
เฮ้ยตัวเอไปอยู่กลาง
อย่าปล่อยพี่อย่าปล่อยพี่อย่าปล่อยพี่อย่าปล่อย
เหมือนจะไปรวมบี
กูดูให้อยู่กูดูให้อยู่
ขอฟังเถอะนะ
มันวับไปไหนไม่รู้ระวังอยู่ใกล้มึง
ไม่เห็นวะ
มันกลับได้เว้ย
30 seconds left.
กูดูให้อยู่กูดูให้อยู่เอ็ม
ควันอะไรเป็น
มองให้อยู่เอ้ยขับแล้วขับแล้ว
โอ้ควันหลังบอมบอมลึกบอมลึกเอาเตะมา
มีตัวคุณเข้า
หนึ่ง
ไม่ติดผมว่าพี่ติดได้ไหม
ไอ้ปากมันไม่วาง
วางแล้ว
ไม่ได้วาง
กดวางกดวาง
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันเป็นไงบ้างบุ๊
ไม่
มันสามารถ
กูดูมุม จะตายจะตายอยู่ได้ปะ
เอ้ยพี่ดูไกล
อยู่ได้อยู่ได้
For you.
ได้ได้แป๊บนึงกล้ามาติดกำแพงพี่อยู่อ่ะ
ผมดูแลให้พี่
กูได้เองค่ะกูได้เองค่ะ
ไม่รู้ว่าตายอะไร
ตายกลางตาย
เอาพี่
กลางสองตัวกลางสองตัว
เดือดไปบุ๊ก
แหลมตุ๋ยกูได้ใช่
มันควันกูมันควันกูมันควันกู
น่าจะ
ไอ้กูได้มองผ่านได้
เฮ้ยระวังระวังเลย
มันควันกูเหรอวะมีตัว
มีตัว
จะไปยัดมั้ง
ขาวขาวขาวอยู่บน
กูติดควันกูติด
มาดิชิบหายแล้วตัวใครตัวมันก้า
เฮ้ยเข้ามา
มาดิแฟดกูแฟดพร้อมยังไป
ไอ้ห้อง
เนี่ยคอมโบพี่ใครเล่นเลดอ่ะ
มันเก็บบอมได้
ไปข้างหน้าเว้ยกูต้องไปข้างหน้าก่อนดิเว้ย
มาถึง
กูเดินตุ๋ยแล้ว
เราบอมไหมพี่ภูแค่เราบอมแค่เราบอม
กูเดินตุ๋ยแล้วทีม
มีโอกาสอยู่หลังเราปะ
ลาเมงเคลียร์
ดูให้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 
มี
One enemy remaining.
เก็บป่ะฟู
ตรงนี้เคลียร์
30 seconds left.
โอเคดันไปเคลียร์ตรงนั้นเลยจะได้
โอ๊ย
โอเคงั้นดูตรงนี้กูดู
หลังตุ๋ยอะหลังตุ๋ยอะ
กูดูลาเมงมึงไง
ขอเอาสไนคนนึงมาล็อกตรงนี้ได้ป่าวะ
ตรงไหนครับ
ไซเฟอร์เขาเล่นเอทุกรอบใช่ปะ
Switching sides.
ใช่ใช่ใช่
หมดแล้วไอ้เฮียมึงจะเล่นกันอะไรนักหนา
ไม่กูอยากรู้ว่ามันอาจจะมี
แต่เราก็ต้องเจอเขาอ่ะ
ผมว่าเป็นตัวตุ๋ยแล้วผมความรอทุกเวนนะ
มีลูกแก้วสองลูกเลยวะ
มันจะเป็นใครกันนะกูไม่อยากตีบอล
ขอตีแบบแอสเซนอะขอตีแบบแอสเซนอะกูเก็บ
ผมทำของได้ไว้บีอะถ้าพี่กลัวแท็บที่อะไรอะผมเคลียร์มุมนี้แล้วทำแล้วระเบิด
เอาควันมาล่าผมควันได้อะดีหน้าเบียร์
ไม่ต้องพี่ใช้ robot เคลียร์ได้
ได้แค่ robot อย่างเดียวแล้วเอาเน็ตไปเล่นอย่างอื่น
เก็บไว้ผมเก็บเน็ตไว้พี่ผมใช้แค่ขนมปังอ่ะ
แล้วมึงล็อกให้กูนะกูจะเก็บ
ไม่
เก็บออฟ
กูดูเองกันมันเอารถเคเดี๋ยวกูยิงให้มันรู้ว่ากูมา
ไปแล้ว
ไม่เห็น
เออมันกลางจะดันใกล้อ่ะ พี่คิดว่าเขาได้ใกล้แล้วอ่ะเออ
พี่ตาลงไหนปะแถวนี้
มิทูบีได้ใช่กู
ใกล้เคลียร์
ไม่มี
แล้วบอลให้บอลไปไหนเอาบอลไปบีเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ของควันได้เป็นได้ไอ้ผมแฟนได้เป็นได้ให้บุ๊ก
ผมเคลียร์
บีอะบีเราเคลียร์แถบแล้วใช่ปะ
รอแป๊บรอแป๊บ
เคลียร์ไปแล้วเคลียร์หมด
แล้ว
กูพร้อมกูพร้อมกูพร้อม
เข้าไปใกล้
รอแป๊บรอแป๊บกลางรอกูแป๊บ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยมันต้อง
เอานะ
เออแฟน
เอาเลย
อยู่ขาวขาวขาวตายตายตาย
เฮ้ยกล้อง
น้าบีควันน้าบี
ตายตีนตายตีนตายตีนเจ็บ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 
ขวาขวา
ไหนตั้งอยู่
มีตัวมีตัว
กูอยู่ก่อน
One enemy remaining.
ดูดีๆฮะ
ได้ครับน้อง
ทีดีตาย
สวยครับ
กูแย่งคิวผมอ่ะเคลียร์ที่ไปเคลียร์หมดเลยผมไม่มีควันผมไม่มีควัน
ตายกันตายแฟดแฟดรู้นะแฟด
ไปอีกลูก
กูยึดเฮเว่นให้ปืน
สายแก้เคลียร์ heaven heaven ตัวหนึง
ตัวเฮเว่นตาย
เฮ้ย
ไอ้ทีดี
ตายตายตายแล้ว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 
เฮ้ยซอยซอยซอยเอโบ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 
ขาวว่ะขาวว่ะ
แค่มา
ตายตายตายใน bomb เคลียร์ใน bomb เคลียร์ใน bomb เคลียร์
เฮเว่นทะลุมาเฮเว่นทะลุมา
โอ้โหเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ตาย
ผมกำลังที่ล็อกที่ให้
เหมือนซีรีส์สองเหมือนซีรีส์สองผมว่าสองผมว่าสองเฮเว่นสอง
เราไปเราไป
ไม่สองเหรอ
วางแอบนะทีม
ผมว่าสองไว้ผมว่าสอง
โอเค
เฮเว่นเฮเว่นจะออกไปแล้ว
ตัวตัวหนึ่งไหม
ผมเล่นช้าผมเล่นช้าผมเล่นช้า
หน้าต่างแล้ว
ออกไปแล้ว
ตายตายตาย
ไม่ชัวร์
Triple baby
ไอ้เหี้ยมันไอ้นี่มัน
ระวังแคบพี่
แคบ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 
ไม่ไม่เดี๋ยวกูเทเดี๋ยวกูก็ขออนุญาตเป็นแม็ก
เดี๋ยวรอผมด้วยรอผมด้วย
นั่นนั่นนั่นเจ็บเจ็บ
Imposter killed.
ไอสัตว์อติกู
ไปเลยปะเดินเลยปะ
ไม่เทกันดิ
โอเคปะเก็บครบแล้ว
แค่เล่นก่อนแค่เล่นก่อนรับซุปเปอร์ล่ะ
ไม่ต้องไปเฮเว่นไม่ต้องไปเฮเว่นหนึ่งที
วางทีดี
ลูกตาเหมือนจะไม่
ทีทีตัวสไลด์
30 seconds left.
ในวอลในวอล
Standing.
ในบอมในบอมเอาทีดี
ในกล้องอยู่
One enemy remaining.
ปืนไม่ดีบูลด็อก
ปืนไก่ปืนไก่บูลด็อก
ไอ้กูโดนคลาสสิกจริงด้วยสัก
You should stop trying. I have this bike.
หนักจริง
More to offer.
แล้วแบบเงียบอีกอะแบบไม่ alert เลย
ผมช็อกอยู่